หมดเลย
หอมไหม อร่อยไหม ยกนิ้ว
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกายมื้อนี้อีหลามีนาน้อยสิมาเฮ็ดเมนูข้าวผัดผัดข้าวเข้าไปและนี่ก็คือวัตถุดิบของเฮาเฮามาชมมาชิมมาเบิ่งกันเลย ขั้นตอนแรกเด้อจ้า ตั้งกระทะให้ฮ้อน
อย่าเฮ็ดขาขึ้นจั่งซั้นมันเห็น
ฮ้อนไปนอนนี่เนาะ
มันเห็นกางเกง
สงสัยสิฮ้อนแล้วล่ะติ
เออ
แล้วเฮาก็เทน้ำมันลงไปจ้า เทลงไปเทลงไปให้หมดเลยจ้า อย่าไปจง จากนั้นก็คุลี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 ให้ทั่วกระทะจ้า ให้น้ำมันเดือดก่อน จากนั้นเฮาก็ใส่กระเทยโอ้โมเมนกระเทียมจ้า <laughs> มีการเล่นมุกพุนเดแล้วก็ผัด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 ให้มันหอม หอม หอม ถือกินไปหลายพี่น้อง หอมบักคักเด้ จากนั้น เฮาก็ใส่ไข่ลงไปจ้า แล้วก็คนคนคนให้ไข่แตกนะคะ เอาคนทำไมอู้ลีลาอยู่สิคนกับว่าคนจักเทีย นี่นะคะ น่ากินมาก ผัดให้มันหึบๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องสุกมาก แล้วเราก็เทข้าวสวยลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่เรากินไม่หมดนะคะ เราก็นำมารีไซเคิลหน่อยนะคะ มาทำเป็นข้าวผัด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  หรือว่าผัดข้าวนี่เอง นี่ผัดไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาข้าวผัดกับคนผัด อันไหนน่ากินกว่ากัน <laughs> แล้วเราก็ใส่แครอทลงไปเลยจ้า ให้มันเป็นสีสัน เหลืองอร่ามเลยจ้า อู้ สวยงามมาก เป็นตาแซ่บอีหลี จากนั้นเนาะก็ใส่กุนเชียงจ้า แล้วก็ผัดผัดผัดไปเลยนะคะ ทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ก็ทำดองไปอย่างนั้นเลยค่ะ ให้มันคือคือทำให้คนยองไปซ่านั้นเลยจ้า
นี่ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่
<laughs> ใส่นี่ออกก่อน แล้วก็ปรุงเครื่องปรุง ก็จะมีซอสภูเขานะคะ กับน้ำตาล ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ผัดเองเลยค่ะ เด็กตาดำดำก็ชุดปสามจุกกสอนอน ภาพจำคือหนาแน่พอ กราบน้องที่ยังลำบาก โอ้ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยมากเลย ก็ทำการตักใส่จานเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ กับเมนูข้าวผัดแสนอร่อยนี่เอง
แม่ก็ซื้อกางเกงสีม่วงมาใส่กับเสื้อนั่นเพิ่มอีก แม่อยากได้
โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องได้เวลากินแล้วก่อนกินเขาก็ต้องเสิร์ฟน้ำหวานเย็นๆชื่นใจเพราะว่าอากาศก็ร้อนร้อนมากินกันเลยจ้า
เดียว
อือหือแสบอยู่ฟ้าอย่าเทมาดา ลงมากินน้ำผุนแล้ว เทปกระปอมเพิ่นว่า <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย